ขึ้นมาเลขากอดเราม่อมอยู่
เรียกขากันนอนกลนสอดสอด
<laughs>
บาดนี้ คืนที่สองมาพ่อจ้อยเลยฝันต่ออีกเด้อฟังให้ดีครับ
ครับ
ตัวหนึงสิเป็นเลขล่างตัวหนึงสิเป็นเลขบน พ่อจ้อยบอกเลยว่าตัวหนึงเป็นเลขล่างแน่นอน
ครับ
ตัวนี้ละตัวเขามานอนนำพ่อจ้อยนี่แหละ ให้ระวังเลย
อืม
แต่ว่าตัวนี้ย่างปลากินอยู่ข้างเฮียนครับ แล้วก็ ปูกับยาก็กินผ้าหนึ่งครับ ลูกไผ่กับลูกไส้ก็กินผ้าหนึ่งครับ แต่ว่าปลาเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ครับหางมีแต่ทอฝ่ามือพ่อจ้อยนี่ครับ
โอ
ว่างคูรูคีรีอยู่ในผ้าเขาเขาเจ้า
้
บาดนี้พ่อจ้อยก็ไปเห็นสีมีบักหนึ่งอยู่ทั้งตาราง พ่อจ้อยก็เลยว่า อันข่อยบ่ขึ้นไปดอกเด้อว่าซั่นข่อยสิไปกินอยู่นำเพิ่นผู้อยู่ตารางนี่ดอกว่าซั่นเพิ่นผู้อยู่ตารางย่างกุ้งมีแต่ตัวทอขาแข็งนี่
โอ
กับปลาใหญ่คือกันหางทอฝ่ามือนี่
้ ครับ
ย่างคูรูคีรีอยู่ ป้าโจว่าซั่นพ่อจ้อยก็เป็นหยมเลย หยมกิน เขาเจ้าก็กินบ้ามบีมบ้ามบีมบ้ามบีมอยู่ กินแล้วแล้วกันคันมันนั่นแล้วก็ห่อไปพร้อมเด้อว่าซั่น บอกพ่อจ้อยว่าห่อไปพร้อมว่าซั่น ห่อไปหลายๆรถกินบ่เบิดก็ห่อไปเลยว่าซั่น โอ้มันสิกินเบิดบ่คนสองคนปลาบ่หน่อยๆตัวปลาตั้งหลายตัว ซั่นดอก ย่างอยู่ไฟก็ทมถื
อืม
อย่างกินอยู่เทิงเฮียนเลยเด้บ่มันย่างกินอยู่อันนั้นดิอยู่ตารางดิ ย่างกินกินก็เป็นคู่เป็นคู่กัน ผู้พ่อนี่ก็คู่กับผู้แม่ ผู้ลูกนี่ก็คู่กับลูกไผ่จังซี่ล่ะ ลูกไส้น่ะ
อืม
พ่อจ้อยก็คู่กันกับบักอยู่ทั้งอีกพักหนึ่งอีก
ครับ
ให้ระวังรถเลขนี่มีซีแน่นอน พ่อจ้อยบอกว่ามีซีแน่นอน
ซีนี่มีแน่นอน
ซีสิบ่หนีซีสิบ่ปานนั้น แต่ว่าพ่อจ้อยตีมันสิถือหรือบ่ถือเท่านั้น
แต่ว่าซีมีแน่นอนบ่พอจอย
แมนครับซีนี่มีแน่นอน รับรองว่าถือแน่นอน
สี่
เลขนี่ถือแล้ว พ่อจ้อยไปซื้อมาแล้วนี่พ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยฝันเห็นไทเฮียนหลังนี่แหละ ย่างปลากินกับกุ้งกินนี่แหละ
อืม
นี่แหละพ่อจ้อยคือว่าเลขถือว่าเลขอยู่แล้วถือแล้วเลข
เรือนหลังนี้บ่พ่อจ่อย
บ่เฮียนหลังอยู่ในบ้านของพ่อจ้อย
ครับ
โอ้
เพราะว่าเป็นเฮียนผู้อื่นนั่นสินะพ่อแม่ลูกเขากินกัน
โอ้
พ่อจ้อยก็จักย่างไปยังได้เพิ่นก็เอื้อนพ่อจ้อยไปกินน้ำมันสิแหละ
อืม
ถือแน่นอนเลขถือใจอีมานอนน้ำพ่อจ้อยครับ
ถึกแล้วแม่นบ่ ครับ
เฮ็ดจังไดก็บ่หนีมันบอกเฮ็ดจังไดก็บ่ไปบ่กลับขึ้นไปหาผัวเก่า
โอ้แม่นอีหลีเนาะพ่อจ่อยเนาะพูดถึงว่าอยู่สั่งมั่งแล้ว
เอาอีหลี เอามันสิคือวังบักไข่ฟันพ่อจ้อยล่ะครับ
ครับ
อืม
ให้ระวังเลย ผู้ใดตีได้ผู้ใดตีเป็นอย่าว่าพ่อจ้อยตีเอาผู้เดียวครับ หนึ่งพ่อจ้อยอยู่ซื่อกับ มีหรือว่ามีอิหยังมา บอกพ่อจ้อยจังซี่ล่ะ
มาสะกิดมันบ่ครับ
มีแนวมาสกิดก็คือ721ล่ะครับ
721
คือ721งวดพวกหนึ่งล่ะครับ อาจ71อาจ72สิมาฟาดพ่อจ้อยงวดนี้ก็ได้ครับ ก็บ่แน่ครับ พ่อจ้อย ตีแล้วครับ
โอ้ตีให้แล้ว
แมนครับตีให้แล้ว
เอายกนิ่งๆแป๊บหนึ่งครับพ่อจ่อย
ตีให้แล้วครับ
เอาถือไปนิ่งๆก่อนนะนี่ลายมือพ่อจอยเด้อครับเดี๋ยวต่อไปแอดมินก็สิเขียนให้ครับตัวนี้เฮาแคปไปเบิ่งก่อนครับ
เอานิ่งๆ
เบื้องต้นนะครับ
735กับ754สองตัวมี25 52 53 54 64 75 94พ่อจ้อยว่างวด
ตัวพ่อจ้อยวงกลมไว้นี่ตัวพ่อจ้อยมักเป็นพิเศษ พ่อจ้อยบอกเลยว่ามักเป็นพิเศษครับ
753มันบ่พ่อจอย
แมนครับ
แล้วก็
ถ้าเบิ่งมันสิออกมาคือความพ่อจ้อยมักบ่เท่านั้น ถึงพ่อจ้อยถึงตัดหน้าตัดหลังไว้ให้ครับ
ครับ
ตัดมาสุดโตแล้วเนาะจ้ะเนาะ
เลขตัวนี้ แมนครับคือ64จังซี่ครับมันสิเป็น94จังซี่มันก็พ่อจ้อยก็เฮ็ดให้แล้วครับ
ลัดไว้แล้ว
753 754เป็นตัวรองนะครับเนาะ
แมน
จับคู่ออกมาก็มี52 53 54 64 75แล้วก็94นะครับโอ้4นี่มา อีหลีเนาะพ่อจอยเนาะ
มาครับมารับรองว่ามาแน่นอนครับซี่นี่บ่หนีครับงวดนี้ซี่บ่หนี
มาคักมาแน่ ครับ ตีบ่หนีว่าซั่นไม่หนีตีให้ตายครับ
ในความฝันพ่อจ้อยนี่แม่นครับแม่นอีหลีดิบ่แม่นว่าบ่แม่นดิครับ
จ้ะ
แม่นอีหลี